วิธีคิดเพื่อการอยู่รอดในตลาดนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง mindset สำคัญที่จะใช้เพื่อให้เราสามารถจะอยู่รอดในตลาดระยะยาวนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับจากเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในตลาด หรือว่าเป็นระดับเซียนหุ้น ระดับผู้จัดการกองทุนก็ตามเลยครับ ประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับของคนที่อยู่ในตลาดระยะยาวเนี่ยคือข้อคิดหนึ่งที่เขาบอกว่าสิ่งที่เป็น ราคาหุ้นนะครับหรือแม้กระทั่งทิศทางของดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่ยากนะครับที่จะคาดเดาให้แม่นยำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นถ้าเรามองสมมติฐานนี้เป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าแนวคิดนี้เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยครับ การที่เราไม่พยายามไปคาดเดาหรือพยากรณ์นะครับหรือว่าคาดหวังว่านะครับการคาดเดาหรือการพยากรณ์ของเราจะนำมาซึ่งการสร้างกำไรหรือว่าการทำผลตอบแทนที่ดีเนี่ยครับ มันจะทำให้เรามีวิธีคิดนะครับในการรักษาความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของวิธีคิดที่จะทำให้เราอยู่รอดแล้วก็สามารถจะใช้ประโยชน์จากภาวะตลาดได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้อง อาศัยการคาดเดาหรือการพยากรณ์นะครับผมพูดให้ฟังตรงจุดนี้จริงๆยกตัวอย่างให้หลายท่านดูได้เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นระดับเซียนหุ้นหรือเป็น top trader ระดับโลกนะครับที่เป็นแนวคิดของการที่ไม่พยากรณ์นะครับหรือว่าไม่คาดเดาตลาดยกตัวอย่างเช่นอย่างคุณเรดาริโอเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้จัดการกองทุนแล้วก็เป็นคนที่พัฒนานะครับอยู่ในตลาดมาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับจริงแล้วแนวทางหนึ่งที่ชัดเจนของคุณเรดาริโอที่ไม่พยากรณ์หรือไม่คาดเดาตลาดเนี่ยก็จะเห็นจากการทำตัวกลยุทธ์อย่างเช่น uncorrelated betting นะครับหรือแม้กระทั่งแนวทางที่ ท่านใช้นะครับเรื่องของ all weather strategy นะครับที่มีการผสานกระบวนการในการลดทอนความเสี่ยงด้วยรูปแบบการทำ maximum diversification หรือว่าการทำ risk parity ต่างๆนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นว่าก็ไม่ได้พึ่งพิงนะครับการคาดเดาหรือการพยากรณ์เพื่อให้สร้าง return หรือว่าผลตอบแทนนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นคุณนิโคลัส นาซินทาเลบนะครับคุณทาเลบก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ชำนาญมากเป็น option trader เป็น fund manager แล้วก็เป็น ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์นะครับเป็นนักวิชาการก็เป็นท่านหนึ่งที่เก่งมากนะครับในแง่ของการเทรดนะครับแต่จะเห็นว่าก็จะคนละสไตล์กับการที่ไปพยากรณ์ตลาดนะครับก็จะมีลักษณะของการที่ใช้กลยุทธ์บางประเภทที่ มีการใช้ประโยชน์จากภาวะความไม่ปกติของตลาดนะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่คาดเดานะครับจะมีกระบวนการในการจัดการในการบริหารความเสี่ยงอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่มีแนวทางลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาระบบของเราหรือว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยครับไม่ไปพึ่งพิงการ prediction หรือว่าการคาดเดาเป็นหลักนะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะอยู่รอดในตลาดได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเราจะรู้ว่าเราจะมีโอกาสที่จะผิดนะครับแล้วเราจะมีความ sensitive ต่อการบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้นด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อเรารู้ว่าความเสี่ยงอยู่ตรงไหนนะครับและรู้ว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะรับมันได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น sense นะครับหรือว่าเป็นเหมือนการตระหนักรู้ที่มันจะช่วยทำให้เราปลอดภัยนะครับก็เป็นอีก key หนึ่งที่การันตีให้เห็นว่าทำไมคนที่อยู่รอดในตลาดระยะยาวเนี่ยครับ เขาถึงจำเป็นที่จะต้องตระหนักในเรื่องพวกนี้นะครับมากกว่าการที่ไปโฟกัสกับผลการพยากรณ์หรือการคาดเดาในเกมสั้นๆนะครับ ตัวหนึ่งที่เราจะเห็นนะครับก็คือว่าพอเรามองเรื่องการเทรดเนี่ยให้ลึกขึ้นนะครับ จะพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่เทรดได้ดีเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามองการเทรดเป็นเกมนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยมันไม่ใช่การพนัน เพราะว่าการพนันเนี่ยคือเราพยายามจะเดิมพันทุกอย่างให้ถูกนะครับ หรือว่าให้ได้ผลสัมฤทธิ์ออกมาในเกมสั้นๆนะครับ หรือว่าในครั้งสองครั้งนะครับ แต่การเป็นเทรดเดอร์หรือว่าเกมการเทรดเนี่ยจริงๆแล้วคือเกมที่เล่นกันระยะยาวนะครับ นั่นหมายความว่ามันเป็นเกมที่คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้งนะครับ แต่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากระบบหรือจากวิธีคิดหรือจากกลยุทธ์ที่เรามีนะครับ แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ทำให้เกิดผลรวมที่เป็นบวกนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ทำให้เกิดกระบวนการในการดำเนินไปได้หรือว่าการสร้างผลตอบแทนได้ ต้องเล่าให้ฟังหน่อยเพราะบางทีบางคนเนี่ยสับสนหรือว่าคนที่ยังกังวลนะครับ ไม่เข้าใจว่าการเทรดเนี่ยมันจะทำให้ได้เงินได้ยังไงในเมื่อเรามีโอกาสจะขาดทุน คือถ้าเราเทรดนะครับแล้วเรามีการบริหารจัดการทรัพยากรหรือเงินที่เรามีให้ดีนะครับให้สามารถจะเล่นในเกมระยะยาวได้คือไม่ใช่เทรดครั้งเดียวแล้วจบเลิกนะครับ สามารถจะเทรดแล้วผิดแก้ตัวได้ สามารถที่จะ มีกระบวนการในการบริหารความเสี่ยงให้สามารถเล่นในเกมครั้งที่สองที่สามได้นะครับ มันจะยิ่งทำให้มีโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือว่ามีโอกาสที่จะทำให้ผลรวมสุดท้ายออกมาเนี่ยมันดีได้นะครับ ซึ่งในตรงนั้นเนี่ยครับการพัฒนาระบบตรงนั้นขึ้นมาหรือ system ตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยครับมันก็คือกระบวนการที่มันใช้เพื่อควบคุมและจัดการความเสี่ยงนะครับควบคู่ไปกับการสร้างผลตอบแทนหรือสร้างโอกาสจากภาวะที่มันเกิดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับต้องย้ำว่าตัว trading system เนี่ยมันเป็น key สำคัญ ถ้าเราตัดสินใจโดยใช้ระบบเนี่ยครับเราจะสามารถ predefine หรือว่าเตรียมล่วงหน้านะครับสำหรับการควบคุมสิ่งที่เป็นพารามิเตอร์บางอย่างที่เราคุมได้ เช่นเรื่องของความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ สมมติว่าถ้าเราออกแบบมาว่าเราจะเทรดให้เล่นเกมได้ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ จะทำยังไงที่เราจะสามารถเล่นเกมได้ หนึ่งร้อย ครั้ง อธิบายง่ายๆ เช่นสมมติถ้าคุณมีเงินอยู่หนึ่งแสนนะครับ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะเทรด หนึ่งร้อย ครั้งให้ได้เนี่ย เราก็ลองเอาจำนวน n หรือว่าจำนวน หนึ่งร้อย เข้าไปหานะครับ สิ่งที่จะเห็นคือว่าถ้าคุณเดิมพันหรือว่าคุณเทรดด้วย position size นะครับ ครั้งละหนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับ ก็หมายความว่าคุณจะสามารถเล่นได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย เกมนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปกังวลว่าใน หนึ่งร้อย เกมเนี่ยคุณจะต้องถูกทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถที่จะถูกนะครับในเกมที่มันมีเขาเรียกว่ามี pay off ratio หรือมีผลลัพธ์ที่มันดีนะครับ มันมีผลลัพธ์ที่มัน aggressive มากขึ้นเนี่ย ผลรวมสุดท้ายออกมาเนี่ยครับ มันก็สามารถจะเป็นบวกได้นะครับ ซึ่งในเกมแบบนี้ครับถึงได้บอกว่าคนที่เทรดเป็นเนี่ยครับ มันไม่ใช่การพนันแน่นอนนะครับ แล้วมันจะสามารถทำให้ผลรวมเนี่ยมันออกมาเป็นค่าที่ดีได้นะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เราจะไปเรียนเชิงลึกในเรื่องของระบบเทรดต่อไปนะครับ เพราะมันจะมีเรื่องของความน่าจะเป็น มีเรื่องของ odds มีเรื่องของ pay off ratio ต่างๆมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ผมเล่าให้ฟังว่าเรื่องพวกนี้ครับ จริงแล้วเนี่ย การที่คุณจะเทรดนะครับด้วยครั้งละ หนึ่งร้อย หรือว่า จำนวนเทรดกี่ครั้งที่เราต้องการจะเทรดให้รอดได้เนี่ย ตรงนี้มันสัมพันธ์กับเรื่องของ money management นะครับ สัมพันธ์กับ risk management ซึ่งมันอยู่ในมือที่เรา control ได้ ผมถึงได้บอกเทรดเดอร์เสมอว่าจริงๆแล้วนะครับ การเทรดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ นะคุณจะเทรดหุ้น เทรดอนุพันธ์ เทรด derivative ไม่ได้เรื่องน่ากลัว เพราะว่าคุณ control ความเสี่ยงได้นะครับ ความเสี่ยงอยู่ในมือเราเสมอนะครับ แต่แน่นอนว่าทิศทางราคาสินค้าทิศทางตลาด นั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคนใดคนหนึ่งนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะเห็นนะครับ นอกจากการควบคุมความเสี่ยงแล้วเนี่ยยังสามารถควบคุมสิ่งที่เรียกว่าเป็นจำนวนการเทรดได้นะครับ เช่นคุณต้องการจะเทรดหนึ่งร้อย ครั้งเห็นไหมครับ คุณก็สามารถดีไซน์ได้ว่า เราจะวางแผนในการจัดการตรงนั้นอย่างไร เราจะมีกระบวนการในการจัดการเงินอย่างไรนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราต้องการจะรู้ว่าแต่ละครั้งที่เราเทรดเราจะมีจุดในการ stop loss จุดในการ limit การขาดทุนเท่าไหร่นะเราก็สามารถจะบริหารจัดการความเสี่ยงได้ในจุดนั้นด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของราคาที่เหมาะสมนะครับ เช่นเดียวกันบอกแล้วว่าการซื้อหรือการเข้าขายเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ดังนั้นราคาที่เหมาะสมเราสามารถจะคำนวณได้จากโมเดลของเราหรือว่า พัฒนาโมเดลในการช่วยตัดสินใจได้นะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เรา control ได้หรือว่ามันอยู่ในมือของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเราทำออกไปแล้วนะครับอย่าไปคาดหวังว่ามันต้องถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น mindset สำคัญเนื่องจาก บางทีเจอเทรดเดอร์โดยเฉพาะมือใหม่นะครับเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก่งนะครับหรือว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเคยถูกมาก่อนเรามักจะคิดว่าเราจะถูกเสมอไป แต่บางครั้งการที่เราไม่ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นนะครับหรือว่าไม่ยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่มันอาจจะผิดหรืออาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดเนี่ยมันยิ่งกลายเป็นจุดที่ทำร้ายตัวเรานะครับบางคนก็อาจจะอาจจะเกิดปัญหาตามมาอาจจะเกิดการหัวเสียอาจจะเกิดการเทรดตามอารมณ์หรือว่าเกิดการพยายามจะดื้อแพ่งต่างๆสุดท้ายก็อาจจะขาดทุนหนักขึ้นไปอีกนะครับถ้าเรามองว่ามันคือเกมที่เราผิดได้นะครับเมื่อเราเทรดปุ๊บมันผิดเราก็ทำไปตามแผนทำไปตามกลยุทธ์ทำไปตามโมเดลในการบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับมันก็คือการที่เราตัดสินใจยอมรับผลที่มันจะเกิดนะครับแล้วเราก็สามารถจะขึ้นไปเล่นในเกมต่อๆไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเหมือนที่บอกครับว่าสมมติถ้าคุณมีเงินอยู่หนึ่งแสนบาทนะครับแล้วคุณดีไซน์ว่าคุณจะซื้อหุ้นหรือคุณจะเทรดให้ได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับบางทีเราไม่ต้องถูกเก้าสิบเก้าครั้งหรือว่าไม่ต้องถูกหนึ่งร้อยครั้งหรอกครับอาจจะถูกแค่หกสิบครั้งนะครับหรือว่าเจ็ดสิบครั้งแต่ครั้งที่เราถูกนะครับมันมีความสามารถในการสร้างผลตอบแทนที่มันดีนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคุณ sum ผลลัพธ์ลงออกมามันก็จะเป็นบวกนะครับแล้วมันก็จะสร้างผลตอบแทนที่กลับมาสู่ตัวเราหรือสู่ portfolio เราได้เช่นกันนะครับ นั้นอย่าพยายามไปหานะครับสิ่งที่คุณจะต้องถูกทุกครั้งหรือว่าหาระบบหาเครื่องมือหาเทคนิคที่มันแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเรื่องพวกนี้บางทีก็กลายเป็นว่ายิ่งเราแสวงหาทางลัดพวกนี้มากหรือว่า แสวงหาเครื่องมือพิเศษพวกนี้มากเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราโดนหลอกนะครับไม่ว่าจะโดนหลอกจากสื่อโดนหลอกจากอะไรต่างๆซึ่งมันก็จะมีการขายการโฆษณาผ่านสื่อผ่านโลกออนไลน์อยู่แล้วนะครับคนที่ต้องการจะขายหรือคนที่ต้องการจะหาประโยชน์ ดังนั้นการที่เราเข้าใจหลักการเข้าใจวิธีคิดเข้าใจกระบวนการเล่นนะครับมันยิ่งทำให้เรารู้ว่าเกมนี้เราควรจะเล่นอย่างไรแล้วก็จะบริหารจัดการมันอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ตัดมาจาก quote ในหนังสือนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง prepare นะครับไอ้ขอไปเราไม่จำเป็นต้อง predict นะครับแต่เรา prepare ตัวเราไว้นะครับซึ่งการ prepare หรือว่ากระบวนการในการเตรียมพร้อมเนี่ยครับมันก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมในแง่ของข้อมูลในแง่ของความรู้ในแง่ของการ จัดการในเรื่องของความเสี่ยงจัดการในเรื่องของกลยุทธ์ในการเทรดต่างๆนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่เทรดเดอร์ทำได้นะครับแล้วก็สามารถจะเตรียมพร้อมเอาไว้ได้นะครับ ในเรื่องราวเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปผมขออนุญาตนำภาพสรุปมาให้ดูเป็น flowchart สั้นๆนิดนึงนะครับยิ่งแล้วเราแยกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่ผมบอกแล้วว่าคือ what we control หรือสิ่งที่เรา control ได้นะครับเช่นเรื่องของความเสี่ยงเห็นไหมฮะ risk เราจะเทรดแต่ละครั้งจะใช้เงินเท่าไหร่เราจะรับการขาดทุน maximum loss เท่าไหร่ เรื่องพวกนี้เรา control ได้ถูกไหมครับเป็นสิ่งที่อยู่ในมือของเรานะครับเรื่องของเวลาในการถือครองนะครับเรื่องของ cost ต้นทุนในการซื้อนะครับเรื่องของการตัดสินใจเข้าซื้อเข้าขายในราคาต่างๆเรื่องพวกนี้ครับมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวเราหรือว่าตัวเทรดเดอร์เป็นผู้ control ทั้งนั้นนะครับ ส่วนสิ่งที่เรา control ไม่ได้นะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาวะของตลาดนะครับไม่ว่าตลาดจะ move ขึ้น move ลงขึ้นหรือลงราคาสินทรัพย์จะเป็นอย่างไรเนี่ยอันนี้เรา control ไม่ได้เราคาดเดาไม่ได้หรอกครับแน่นอนว่าเราจะเห็นที่มีคนอื่นๆมีกูรูมีศาสดามีคนมาวิเคราะห์มาคาดเดาเต็มหมดเลยซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันคืออาชีพของเขาหรือว่า คือหน้าที่ของเขานะครับแต่ในความเป็นจริงลองสังเกตนะครับไม่มีใครเดาถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับนะครับทุกคนก็จะเดาถูกแล้วก็จะมีคนมาชื่นชมแต่ตอนที่เดาผิดก็จะเงียบๆหายไปนะครับยิ่งเราแกะเราศึกษาจะเห็นนะครับไปไล่เรียงได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเทรดเดอร์หรือจะเป็นผู้จัดการกองทุนจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเท่าไหร่ก็ตามนะครับ จริงๆผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับจะใครก็ได้นะครับเขาผิดพลาดทั้งนั้นนะครับนะอย่างเช่นวอร์เรนบัฟเฟตก็มีโอกาสผิดพลาดเรย์ดาริโอก็มีโอกาสผิดพลาดนะครับจอร์จโซลอสก็มีโอกาสผิดพลาดแล้วคุณจะเห็นว่าคนเหล่านี้เวลาเขาผิดพลาดนะครับเขาไม่ได้อายนะครับเพราะว่าเมื่อผิดพลาดเนี่ยเขาก็สามารถจะอธิบายได้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นนะครับอย่างถ้าใครอ่านหนังสือ Principle ของคุณเรย์ดาริโอเห็นไหมครับเขาเขียนถึงความผิดพลาดตัวเองด้วยซ้ำที่ขาดทุนจากการที่เขาคาดเดาอะไรบางอย่างคาดเดาภาวะตลาดแล้วก็ขาดทุนหนักนะครับจนทำให้ต้องเกือบปิดบริษัทเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าบางอย่างนะครับถ้าเราเข้าใจหลักการหรือเข้าใจ mindset ที่ดีเนี่ยครับ มันจะช่วยทำให้เราวางแผนในการเทรดได้ดีขึ้นอาจจะเป็นแค่คนเล็กๆตัวเล็กๆนะครับแต่เมื่อเรามีแนวทางหรือมีเส้นทางในการเดินที่มันถูกต้องมีวิธีคิดที่มันถูกต้องนะครับ การอยู่รอดในตลาดหรือการประสบความสำเร็จในการเป็นเทรดเดอร์นะครับมันสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเราตั้งแนวคิดตรงนี้ให้ดีนะครับและอย่าหลงทางมันก็จะช่วยให้เราอยู่รอดได้เองนะครับ